สวัสดีครับ พบกับผม Don Technical one o one อีกแล้วครับ วันนี้เจอกับรีวิวรถแต่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Ford เหมือนกันนะครับ ถือเป็นเกียร์ออโต้รุ่นเริ่มต้นในกระบะ สี่ ประตู Next Gen Ranger นั่นเองครับสำหรับรุ่นด้านหลังนี้เลยครับ นั่นก็คือ Next Gen Ranger XLS ครับ ราคาเปิดตัวเริ่มต้น แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ จับมาตกแต่งพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ รายละเอียดการแต่งเป็นอย่างไร ผมจะพาไปชมกันเลยครับก่อนที่รับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ไปลุยกันเลยครับ และนี่ครับ Next Gen Ranger XLS นะครับ คันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของสีขาว Active White นะครับ เราได้จับมาตกแต่งในคอนเซปต์ขาวแดงดำนะครับ พื้นฐานของเครื่องยนต์ XLS คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทอร์โบ หนึ่ง ลูกนะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันอีกด้วย คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดด้วยกันเลยครับ นี่นะครับ ภายนอก เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดแต่งกันเลยนะครับ สำหรับชุดแต่งชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้า Ford พิมพ์นิยมนะครับ คันนี้ตามคอนเซปต์ที่ผมบอก ก็จะเป็นขาวแดงดำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวหนังสือ Ford ก็จะทำเป็นสีแดงนะครับ ให้เขามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ หันมาเห็นนี่ พอหันมาดูปุ๊บเนี่ยสะดุดตาเลยนะครับ กับกระจังหน้าเป็นแบบสีแดงสดนะครับ เป็น True Red เลยแบบนี้ครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟหรี่สามจุดนะครับ พิมพ์นิยมอีกแล้วครับ กระจังหน้าก็จะเป็นวัสดุแบบพรีเมียมนะครับ นี่ฮะ แข็งแรงมากนะครับ ติดตั้งให้ลงตัวนะครับ ชิ้นที่สองครับจะเป็นตัวครอบตัวนี้เลยนะครับ ตัวครอบไฟหน้าซึ่ง Next Gen Ranger XLS ก็จะให้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เวลาแสงไม่เพียงพอนั่นเองครับ อ่า ติดให้ตรงรุ่นนะครับ ทำให้รถเนี่ยมันดูมีคิ้วมีสันนะครับ มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จุดที่สองครับก็จะเป็นนี่เลยครับ สกู๊ปทรงแรดนะครับ แล้วก็ตามคอนเซปต์นะครับ ก็จะทำเป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ ให้มัน match กับตัวกระจังหน้าแบบนี้ครับ ตัวสกู๊ปนะครับก็จะมีหลายทรงมากๆครับ จะเป็นทรงเตี้ยทรงสูงนะครับ แบบดำดิบนะครับดำด้าน หรือว่าจะทำสี two-tone นะครับ ตามคอนเซปต์ของรถก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าดีไซน์เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ พอมาดูรวมๆแล้วเนี่ยรถมันจะดูฟูมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูเต็มนะครับ อ่า มาดูชิ้นต่อมากันบ้างครับ สำหรับชิ้นต่อมาก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ยื่นออกมา หก นิ้วเพื่อรองรับกับล้อลายออฟโรดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบมีหมุดนะครับ มีหมุดหลอกสวยงาม แล้วก็มาดูล้อกันบ้างครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะครับ ล้อแม็กลายมาเวลรัดด้วยยาง All terrain นะครับ ลายเดียวกับ บี เอฟ Goodrich นะครับ เป็นยี่ห้อ Sumac นะครับ ได้เป็น Sumac Tire เดี๋ยวเรามาดูสเปคยางกันบ้างครับสำหรับสเปคยางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคยาง สองหกห้า นะครับ ทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ก็จะเป็นล้อแม็ก สิบแปด นั่นเองครับ ในรุ่น Ranger XLS นะครับ ก็จะให้ดิสเบรกนะครับล้อหน้ามา แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับ อ่า นี่นะ ข้างหน้าก็จะนั่งสบายหน่อย มาดูด้านข้างกันบ้างครับสำหรับด้านข้างเนี่ยเราได้ติดตั้ง ตัวลายนะครับ ลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยตามคอนเซปต์เดิมครับดำแดงขาวนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่า Ranger นะครับ คือจริงๆลายต้องบอกว่ามันมีเยอะมากนะครับ ให้เราเลือกหรือว่าบางท่านบอกว่าเรามีลายในใจแล้วก็สามารถนำมาให้ร้านนะครับ ออกแบบแล้วก็มาติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะสาดตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ บางคนก็เรียกว่าลายสาดโคลนนะครับ เนี่ยพอดูรวมๆแล้วมันจะหล่อขึ้นเลยนะครับ จุดต่อมาครับ ถ้วยรองมือจับนะครับดำแดงขาวเหมือนเดิม ตรงรุ่นนะครับ เอาไว้กันรอย เวลาเราใส่เครื่องประดับใส่แหวนนะครับ ก็จะช่วยป้องกันสีรถได้ดีเลยนะครับ ถัดมาด้านบนตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นเบอร์หกสิบ แต่เขาจะมีความเข้มดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วนะครับ ตัวคิ้วกันสาดก็จะเป็นคิ้วกันสาดแท้จาก Ford นะครับ รับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นราวหลังคานะครับ ติดเพื่อให้มันสอดรับกับตัวสกู๊ปตัวนี้นะครับ ให้รถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นการติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ จะใช้งานจริงไม่ได้แบบ Wildtrak นะครับ เพราะว่ามันเป็นการติดซิลิโคนแบบนี้นะครับ โหนไม่ได้นะครับ โหนนี่มีหลุดนะครับ ตัวนี้ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยครับ roll bar เหล็กจากค่าย Outlander จะเป็นรุ่น จี ที นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนยาวนะครับ ก็จะยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ติดตั้งอยู่บนตัวขอบกระบะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กทั้งรุ่นเลยนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ แน่นๆนะครับ ใช้งานได้จริงเลยครับ ใครจะมัดของมัดอะไรก็สามารถมัดได้ปกติเลยนะครับ ตามคอนเซปต์เดิมครับ ดำแดงขาวนั่นเองครับ มาดูล้อหลังครับ ล้อหลังก็จะเป็นไซส์เดียวกันกับล้อหน้าเลยนะครับ อ่า จะเป็นล้อแม็กลายมาเวลรัดยาง All terrain นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยระบบเบรกเขาจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะมีแหนบซ้อนสี่แผ่น แล้วก็ความพิเศษของ Ranger ใน gen นี้นะครับ ก็เขาจะมีเรื่องของโช้คอัพไขว้นะครับ ที่เขาติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะครับ ทำให้รถเนี่ยลดอาการการโคลงเคลงนะครับ ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่วิงเวียนศีรษะเวลาขับนะครับ ผู้โดยสารก็จะนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับระบบโช้คอัพเนี่ยเขายังเป็นโช้คอัพแบบ twin tube นะครับ ให้ความยืดหยุ่นความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเหยียบนะครับ ตัวเหยียบท้ายกระบะ เวลาเราต้องการขึ้นไปหยิบของก็สามารถเหยียบได้เลยนะครับ ติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ ด้านหลังมีครอบไฟท้ายนะครับ ครอบไฟท้ายตรงรุ่น Ranger นะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูมีมิตินะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็มีชื่อรุ่นเขียนไว้เลย เอ็กซ์ แอล เอส นี่นะครับ ด้านหลังสำหรับรุ่นนี้เองก็จะมีตัวนี่นะครับ ติดตั้งกล้องมองหลัง อันนี้จะเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ เนี่ยกล้องมองหลังของเดิมโรงงาน แล้วก็ได้ติดอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger เป็นสีแดงแบบนี้เลยครับ คันนี้คุมธีมได้ดีมากๆเลยนะครับ ถัดมาชิ้นล่างนะครับ สำหรับชิ้นล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กทรงนี้เลยครับ เป็นเหล็กแข็งๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวห่วงแดงให้สองจุดนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น Outlander จี ที เหมือนเดิมครับ เนี่ย Outlander จี ที นะครับ Outlander จี ที ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตัวกันชนหลังเหล็กตัวเนี้ยเขาจะรองรับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติม เช่นตัวลากพ่วงซ็อกเก็ตสำหรับเสียบเทรลเลอร์ก็จะมีให้พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเอาไปติดตั้งต่อก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ความพิเศษต่อมาของเขานะครับ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเขาสามารถลากพ่วงได้ถึง สาม ตันครึ่งนะครับ สามพันห้าร้อย กิโลนั่นเอง แล้วก็ยังมีโหมดลากพ่วงให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติโดยรวมของเขากันก่อน นี่นะครับ สวยมากจริงๆนะครับ คันนี้คุมธีมได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ สำหรับตัวด้านในเปิดประตูออกมาปุ๊บนะครับ นี่เลยครับ จะเจอกับ ตัวหนังตัวนี้แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับ โดยปกติเดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ มือเปิดแบบสปอร์ต อ่า นี่นะครับ มือเปิดแบบสปอร์ต แล้วก็ตัวควบคุมกระจกคู่หน้าจะเป็นกระจกออโต้นะครับ ถ้ามันหนีบมือมันจะเด้งกลับเลย มีระบบ jam protection ให้นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูด้านในกันครับ สำหรับด้านในคันนี้ได้ติดตั้งตัวเบาะหนังนะครับ แบบลายสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยครับ อ่า แล้วก็มี marking ตรงกลางด้วย เบาะหลังเนี่ยเดิมๆก็จะเป็น bucket seat นะครับ จริงๆตัวเบาะคู่หน้านะครับ เขาจะมีแอร์แบ็กอยู่ ก็คือมีถุงลมนิรภัยอยู่นะครับ เพราะนั้นก็ต้องติดตั้งด้วยช่างผู้ชำนาญการด้วยนะครับ นี่นะครับ เบาะคู่หน้า เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับ อันนี้กระจังหน้าเดิมเราคืนให้ลูกค้านะครับ อ่า เบาะหลังก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับเบาะหน้าเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยมากนะครับ ตัวจริงสวยมากถ้าได้เห็นตัวจริงนะครับ โอเค นี่ครับที่บอกกันไว้ว่าเราจะให้มาดูด้านในกับฟิล์มเซรามิกบาโวจากไฮคูตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะมีความใสนะครับ แต่ถ้ามาดูด้านนอก นี่นะ พอปิดประตูไปปุ๊บ มันก็จะมีความดำแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันครับ บิดกุญแจ on ปุ๊บ ก็สตาร์ท สำหรับจุดสังเกตของ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็มาดูที่คอนโซล เขาจะมี สีดำตัดด้วยสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ สำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ นิ้วเดียวก็เกี่ยวได้เลยแบบนี้นะครับ เวลาขับช้ามันจะเบานะครับ ขับในเมืองมันจะไม่เหนื่อย แต่เวลาเราขับทางไกลขับเร็วนะครับ พวงมาลัยมันจะหนักนะครับ มันจะหน่วงตามความเร็วเลย ทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่เหนื่อยนั่นเองครับ อ่า แล้วก็มีปุ่มรับสายวางสายนะครับ มีปุ่มเลื่อนดูเมนูตรงหน้าจอนะครับ แบบนี้ ไฟหน้ามีระบบออโต้ให้นะครับ อ่า ปิดไฟก็ได้ครับ ปิดไฟ ไฟหรี่ ไฟออโต้ หรือว่าเปิดไฟหน้าได้ ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดแสงหน้าจอให้ด้วยนะครับ เนี่ยเพิ่มลดแสงหน้าจอได้ ความพิเศษของ เอ็กซ์ แอล เอส อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ตอนต้นนั่นก็คือตัวโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ให้สี่โหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีโหมดอะไรนะครับ อ่าโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดน้ำมัน โหมดลากพ่วงนะครับ ลากได้สามตันครึ่ง บรรทุกได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ โลนะครับ แล้วก็ สุดท้ายโหมดถนนลื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ารถของเราเนี่ยได้เปลี่ยนล้อเป็นล้อออฟโรดนะครับ ยาง All terrain เพราะนั้นเนี่ยยางพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าเกิดฝนตกนะครับ ก็ให้เรามาเลือกโหมดถนนลื่น แล้วก็อย่าขับเกินร้อยก็จะปลอดภัยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือรถคันนี้นะครับ เราสามารถดูอายุน้ำมันเครื่องได้นะครับ เราสามารถดูอายุน้ำมันเครื่องได้โดยเข้าไป ที่ เมนูซ่อมบำรุงนะครับ คุณภาพน้ำมันเครื่อง เพราะนั้นรถคันนี้เราไม่ต้องไปดูเลยครับว่ารถเราขับไปแล้วกี่กิโลนะครับ เวลาจะถ่ายน้ำมันเครื่องก็ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยมันต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถ ล็อกคิวในแอป Ford Pass ได้เลย เพื่อจะมาเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ จุดต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดู เครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับเครื่องยนต์ครับเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ มันก็คือเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเทอร์โบแปรผัน ซึ่งเทอร์โบก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้เลย ห้องเครื่องเนี่ยจะมีความโล่งมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินทางไกลๆหรือว่าขับในเมืองรถติดๆเขาก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ซึ่งระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ แบบ brushless ก็คือไม่มีแปรงถ่านนะครับ เราก็ไม่กินกำลังของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ไม่ต้องเอาสายพานของเครื่องเนี่ยมาปั่นพัดลม เขาจะทำงานให้อัตโนมัติเลย ห้องเครื่องก็จะมีความโล่งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ Next Gen Ranger XLS คันนี้เราสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยนะครับ ก็คือจมล้อสบายๆเลย เพราะตัวปั่นไฟนะครับ ตัวไดชาร์จของเรา นี่ครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ความพิเศษของ Ford อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเนี่ย แยกโซนของเหลว กับโซนไฟฟ้าไว้ชัดเจนเลยนะครับ ป้องกันเวลารถเกิดการชนแล้วน้ำ ถังน้ำแตกมาช็อตกับไฟนะครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไปในรุ่นนี้ครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเครื่องยนต์ดีเซล Ford ในเจนนี้นะครับ เครื่องก็จะถอยลงไปด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของจุดสมดุลจุดศูนย์ถ่วงนะครับ เราจะได้ควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะครับ ชอบขับขี่ในเมือง Next Gen Ranger XLS ก็ตอบโจทย์นะครับ ทั้งเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ทั้งมีพัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญโช้คอัพก็จะเป็นแบบ twin tube ด้วยนะครับ มันจะนิ่มนะครับ มันจะสบายครับ ถ้าแนะนำก็ให้มาลองนะครับ อ่า ใครจะซื้อรถรุ่นนี้ก็ให้มาลองก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิว Next Gen Ranger XLS นะครับแต่งตามคอนเซปต์ขาวแดงดำนะครับหล่อๆแบบนี้เลยถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเรายังมีบริการหลังการขายนั่นก็คือบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีเลยนะครับใครสนใจมาทดลองขับกันได้นะครับคลิปหน้า Don Technical หนึ่งศูนย์หนึ่งจะพามารีวิวรถแต่งคันไหนสวยๆหรือว่าเทคนิคการใช้งานอะไรดีๆเกี่ยวกับยานยนต์ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ